ครับก็เรียนทุกท่านนะครับ จริงๆหลังจากผมเจอประสบการณ์น้ำท่วมปีห้าสี่นะผมประกาศเลยผมจะไม่ยอมให้เกิดน้ำท่วมแล้วผมทำอะไรไม่ได้ นะครับ ก็ไปร่วมร่างยุทธศาสตร์น้ำชาติ ไปร่วม กระบวนการในการขับเคลื่อนพรบทรัพยากรน้ำจนไปที่มาเรื่องต่างๆ ก็เรียนงี้นะครับ ก็ผมเองเนี่ยปัจจุบันเป็นรองประธานมูลเจ้าพระยาคือผมตั้งใจเลยผมจะเป็นรองผมจะเข้าอยู่เจ้าพระยาจะต้องแก้ปัญหาทุ่งราบภาคกลางให้ได้ นะครับก็เรียนงี้ ก็ในส่วนของชุดนี้นะครับ ก็มีกรรมการครับ ครับถัดไปครับก็ที่สำคัญมากก็คือท่านรองศาสตราจารย์ชูเกียรติหลายท่านถ้าเกิดอยู่มานานสักยี่สิบปีคงจำได้อาจารย์ชูเกียรติคือคนวาง master plan ของ อุทกภัยการป้องกันอุทกภัยใหญ่และเป็นคนวาง master plan ของลุ่มน้ำอู่ตะเภา เข้าใจว่าท่านใช้เวลาทั้งหมดห้าปีที่เนี่ยเพื่อเพื่อวางทั้งหมดท่านจะจำทั้งหมดได้นะครับก็ท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมทำแผนกับเราแล้วก็มาดูพื้นที่ของเราด้วยเมื่อช่วงวันที่สามสิบที่ผ่านมา ของผมก็จะมีท่านอื่นมีอาจารย์เวมีท่านรองวศินมีท่านอาจารย์ชยุทธพงศ์นะครับมีทางด้าน โยธานะครับคุณสุทธินันท์มีทางด้านท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีอาจารย์ที่ภาคสุธานนะครับของมอเกษตรถัดไปครับ แล้วก็จะมีทางด้านคุณธนโรจน์นะครับจากสนชมีส่วนในกระทรวงคลังมีปภนะครับแล้วก็มี ทางด้านรองเลขาอวชเป็น ผู้ช่วยเป็นเลขาครับแล้วก็มีดรยุพินเป็นผู้ช่วยเลขาแล้วก็มีอาจารย์จุลเทพเป็นผู้ช่วยท่านครับถัดไปครับ ก็อย่างนี้ครับ ก็ถ้าท่านดูตัวเลขตรงนี้ท่านจะเห็นเลยว่าการคาดการณ์ฝนยังมีปัญหาหนักมาก จะเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านดูตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเนี่ยการคาดการณ์ฝนก็คือท่านดูเห็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาสุดเนี่ยคือฝนจริงที่มันเกิดขึ้นการคาดการณ์ฝนเรามาจากสองหน่วยนะอุตุกับสสน ก็ ค่อนข้างคลาดเคลื่อนเยอะนะครับจริงๆปีนี้เหตุการณ์ที่คลาดเคลื่อนเยอะเนี่ยมันมีสองเหตุการณ์เหตุการณ์แรกคือน้ำท่วมที่น่าน นะครับตอนนั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าตอนพระ พายุวิภาเข้านะครับคาดการณ์ว่าฝนจะตกมาสองร้อยจริงๆมันตกสามร้อย แต่โชคดีคือว่าที่น่านเนี่ยเขาขนเรื่องกู้ภัยเนี่ยไปรอล่วงหน้าแล้วพอรู้ล่วงหน้าแล้วว่า ฝนตกหนักประมาณสองร้อยมิลแต่จริงๆมันตกสามร้อยมิลมากกว่าที่คาดการณ์แต่มันเตรียมการไปแล้วแต่ว่าพอมาหาดใหญ่ปุ๊บผมก็จะว่าอย่างที่ท่านอาจารย์ธนิตอะไรท่านก็ชี้แจงว่า มันพอจะรู้แต่ว่ามันไม่ได้มีการเตรียมการส่วนหนึ่งเดี๋ยวคงร้อยฟังว่ามันก็มีมันมีกลไกก่อนหน้านะที่จะต้องเกิดเนี่ยครับต่อไปครับ ครับอันนี้ก็ให้ดูนะครับว่า ระดับน้ำสูงสุดเนี่ยตั้งแต่ปีสามหนึ่งมาเจ็ดเมตรเจ็ดสิบสองเซนปีสี่สามแปดเมตรเจ็ดสิบเจ็ดปีห้าสามก็ปีนี้เกือบสิบเมตรครับนี่ก็ทำให้ท่านที่บอกว่าสูงกว่าอีกเกือบเมตรนะครับจากปี ห้าสามนั่นก็เป็นเหตุว่าทำไมความเสียหายมันถึงรุนแรงขนาดนี้นะครับไปครับ ก็ถ้าไปดูที่ อัตราการไหลมันจะเห็นเลยว่าช่วงพีคเนี่ยจากการคาดการณ์ตอนนี้ยังยังต้องไป เอ่อ calibrate อีกรอบนะแต่ว่าประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะจริงๆแล้วระบบระบายน้ำของหาดใหญ่เนี่ยรับได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี้แบบไม่มีน้ำทะเลหนุนนะทะเลสาบสงขลาไม่หนุนแล้วก็แบบของทุกสายทำงานเต็มที่นะได้แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพราะ สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันเกินไปพันหนึ่งอาจจะมากกว่านี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้ว น้ำทะเลหนุนจากทะเลสาบสงขลาขึ้นมาอาจจะมีผลอีกสักร้อยสองร้อยเพราะจริงๆแล้ว เกินไปพันกว่าแน่ๆนะครับมันเป็นเหตุให้ทำไมความเสียหายมันรุนแรงครับไปครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอีท่านคงเห็นอยู่แล้วว่าคลองรอหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ก็เรียนว่าจริงๆคลองรอหนึ่งครั้งแรกที่ออกแบบไว้เนี่ยอาจารย์สุเกียรติให้ข้อมูลว่าออกแบบไว้กว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะเวลาสร้างจริงมันสร้างได้หกสิบเมตรการแสดงว่าจริงๆแล้วอัตราการไหลของคลองรอหนึ่งที่ออกแบบตอนแรกคือประมาณ สองพัน กะรับฝัดขนาด สองพัน กว่านี่แหละแต่ว่าพอถึงสร้างจริงมันทำไม่ได้นะครับติดปัญหาเรื่องทุนเจิงห่างก็เลยสร้างได้แค่ครึ่งเดียวก็แค่พันกว่าๆมันก็เลยรับได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมีปัญหาอยู่นะครับนะถัดไปครับ อันนี้ก็คงเห็นว่าในเขตตรงแนวคลองอุตภเปาคลองรอหนึ่งเนี่ยตอนที่ทำข่าวนั้นเนี่ย ถ้าดูในแผนที่ตัวหลักมันยังขึ้นอยู่นะครับว่าเป็นเขตเขาเรียกว่าเป็น flood zone เขาเรียกเป็นที่รับน้ำนองตรงนี้จะต้องไม่พัฒนา บริเวณแนวคลองรอหนึ่งเนี่ยต้องไม่พัฒนานะครับเพราะว่าเป็นเขตว่าถ้าน้ำหลากเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งมันเกิดแน่ๆรู้อยู่แล้วว่ามันต้องสองพันกว่าแน่ๆมันจะต้องออกแนวเนี้ยทะลุออกไปได้เป็นด้านข้างนะครับให้น้ำผ่านได้แต่ว่าพอเราเข้าดูที่จริงมันมีการพัฒนาในการเวียนใกล้ตรงนี้ทำให้มันไม่สามารถรองรับน้ำได้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราคงก็ดูต่อไปว่าเราจะทำไงต่อในเรื่องเกี่ยวกับไอ้เรื่องผังเมืองนะครับและจริงๆส่วนนี้มันผูกกับผังน้ำด้วยเพราะผังน้ำปัจจุบันเนี่ยในคลองที่เราเป็นธรรมชาติหรือคลองที่สร้างขึ้นเนี่ยมันก็จะมี buffer zone อยู่ด้วยนะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีนะครับถัดไปครับ อันนี้ก็ผมขอผ่านตรงนี้ก็แล้วกันอันนี้เป็นผลที่เรามาสำรวจว่าชาวบ้านต้องการอะไรเดี๋ยวเราจะตอบสนองตรงนี้นะครับอันนี้ให้เห็นตรงนี้ครับก็ประเด็นก็คือว่าตามพรบทรัพยากรน้ำเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่มันจะต้องทำ ทุกก่อนฤดูฝน นะครับในทุกภาคของประเทศอันดับแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบความมั่นคงคันคู ซึ่งเข้าใจว่าเราไม่ได้ตรวจเพราะถ้าเราไม่ตรวจคันบริเวณคลองวะมันถึงได้ขาดแล้วน้ำท่วมเข้าเทศบาลนครได้เพราะถ้าคันตรงนั้นไม่ขาดความเสียหายมันจะไม่รุนแรงมากเพราะมันจะท่วมชะลอตัวกันท่วมอีกหลายชั่วโมงนะครับมันท่วมเร็วมากเพราะคันคลองขาดปุ๊บทะลุเข้าจากทางด้านใต้เข้าด้านเหนือลงไปเลยนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับไอ้ศูนย์บริการส่วนหน้า คือจริงๆในปีก่อนๆเนี่ยเรามีการตั้งศูนย์บริการส่วนหน้าปีนี้เราไม่ตั้งทำไมศูนย์บริการส่วนหน้ามันสำคัญศูนย์บริการส่วนหน้าเนี่ยตั้งก่อนเกิดภัยพิบัติในภูมิภาคนั้นๆอย่างเช่นภาคใต้ น้ำจะมาประมาณพฤศจิกาศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยจะต้องตั้งต้นพฤศจิกาแล้วและจะต้องมีการประเมินสถานการณ์ฝน ทุกสัปดาห์ว่ามีโอกาสเกิดที่ไหนอย่างไรอย่างเช่นภาคกลางเนี่ยศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยจะต้องตั้งทุกปีเพราะผมเป็นรองประธานเจ้าพระยาอยู่แล้วเจ้าพระยามีการตั้งอนุบริหารจัดการน้ำเพื่อทำงานก่อนศูนย์ศูนย์ห้านะและเราพอเราเห็นว่าระดับเกินปุ๊บเราแจ้งทางส่วนกลางว่าลุ่มน้ำรับไม่ไหวแล้วให้ศูนย์ศูนย์ห้าตั้งรับงานต่อไปเราทำงาน ตลอดนะครับที่ศูนย์ศูนย์ห้าเองเนี่ยต้องประชุมทุกสัปดาห์อาจจะสัปดาห์เกินหนึ่งครั้งด้วยเพื่อประเมินว่าตรงไหนมีที่เสี่ยงยังไงอะไรต่างๆแต่ปีนี้เราไม่ได้ตั้งเราไปตั้งศูนย์ส่วนกลางที่กรุงเทพเป็นการดูแลซึ่งดูแลไม่ทั่วถึงอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็อย่างที่อาจารย์ ชูโชคว่าเรื่องการเพิ่มงานนี้ผมคงไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับมันมีส่วนหนึ่งของเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมการฤดูฝนอยู่แล้วครับถัดไปครับ คราวนี้มาสู่ประเด็นเลยว่ามาตรการช่วยเหลือเรามีอะไรบ้างครับประเด็นแรกเรามองเรื่องการสนับสนุนซึ่งก็มองเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอันนี้เป็นเป็นระหว่างเกิดภัยในผมคงไม่ต้องมาพูดแล้วแต่ต้องหลังจากการเกิดภัยแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องการมากคือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับสามว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมีเดี๋ยวคงมีรายละเอียดให้นะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองที่เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำจะต้องใช้ครั้งแรกคือปีห้าสี่ครั้งนั้นเนี่ยรัฐบาลการันตีที่สามแสนล้าน ครั้งนี้มันการันตีมาแล้วนะครับเบื้องต้นหมื่นห้าพันล้านแต่เงินมันออกไม่ได้เพราะมันติดการยุบสภาทำให้มาตรการการเอาเงินออกมันออกไม่ได้นะครับมันต้องไปผ่านธนาคารประเทศไทยมาธนาคารพาณิชย์ต่ออีก แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ศูนย์สนาที่ผมบอกแล้วขณะเดียวกันนะครับ ผมคิดว่ามันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการตั้งศูนย์ประเมินสถานการณ์น้ำเพราะสงขลาเนี่ยเป็นศูนย์ ภูมิภาคหนึ่งของกรมชลประทานนะครับศูนย์ที่สิบหกเนี่ยตั้งสงขลาเนี่ยมันจะต้องมี Smart Water Operation Center ซึ่งปัจจุบันถามว่ามีที่ไหนบ้างมันมีที่กรุงเทพดูแลลุ่มเจ้าพระยามีและมีที่ ชลบุรีดูแลชายฝั่งตะวันออกก็ถือว่าภาคใต้ก็น่าจะเกิดแหละครับเพราะว่ามันเป็นที่เสี่ยงมากนะครับบริเวณตรงนี้ อันนี้ก็แล้วก็เรื่องผังเมืองเรื่องผังอุปโภคแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจัดการน้ำครับอันนี้คือกรอบที่เราทำแต่ตอนแรกนะครับถัดไปครับ อันนี้ก็เข้ามาสู่มาตรการเลยที่เราเห็นอันดับแรกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับซอฟท์โลนเนี่ย ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าปีห้าสี่เนี่ยซอฟท์โลนออกมา สามแสนล้าน ให้ทั้งภาคผู้อยู่อาศัยและภาคธุรกิจ แล้วธปทเนี่ยออกเงินกู้มา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกไปให้ธนาคารนะครับแล้วธนาคารก็ปล่อยกู้อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ กับคนทั่วไปมันจะเป็นอ่าเอส ธนาคาร อะไร ธนาคารพาณิชย์ก็ได้หรือธนาคารออมสินก็ได้แล้วแต่งวดเนี้ย มันอนุมัติไปแล้วครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแต่มันออกไม่ได้เพราะมันติดการยุบสภานะครับก็ต้องรอว่าหลังจากมีรัฐบาลเสร็จ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย ที่มันออกมาแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นไงแต่ผมคิดว่าถ้าดูตามกรอบที่ใช้เมื่อปีห้าสี่แล้วเนี่ยมันคงดอกเบี้ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วผ่านธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับแล้วก็ คราวนั้นเนี่ยออกมาประมาณเวลาห้าปีคราวนี้ยังไม่แน่ใจว่ากติกาจะออกมาเท่าไหร่คราวนั้นคือห้าปีนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือระบบประกันภัยซึ่งมีมีท่านถามเมื่อประชุมคราวที่แล้วเนี่ยว่าอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องเข้ามาช่วยเพราะว่าตอนนี้พอประกันภัยเป็นแฟลตนะไอ้หาดใหญ่ไม่มีใครอยากรับหรอก flat rate แล้วอัตราเสี่ยงมันมากกว่าเขาเนี่ย ผมว่ามันต้องมี subsidize หรือมีระบบกลไกเข้ามาประเมินหนึ่งอาจจะมีค่า fee แพงกว่าเขาไหมหรือไม่มี subsidize เรื่องต่างระบบเข้ามาซึ่งอันเนี้ยรัฐต้องเข้ามาช่วยในการ ทำให้ธุรกิจกันภัยในเขตนี้ในเขตหาดใหญ่มันไปได้เพราะถ้าใครไม่มีประกันภัยเลยเนี่ยอันตรายมากสำหรับการทำธุรกิจ ถัดไปที่ผมเรียนไปแล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับ water smart water operation center เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็มันมันมาสองส่วนครับ smart operation center เนี่ยมันจะสนับสนุนเรื่องศูนย์ บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าซึ่งมันตั้งที่สงขลาอยู่แล้วนะครับมันก็สามารถที่จะบอกได้ว่าลุ่มน้ำสงขลาเนี่ยมันเป็นไงแล้วรวมทั้งลุ่มน้ำปัตตานีด้วยเพราะตรงนี้เป็นเขตที่เสี่ยงมากสุดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เป็นมันศูนย์ส่วนหน้าเนี่ยมันต้องมีนะครับแต่ว่าอาจอาจจะไม่ได้ตั้งด้วยเหตุก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า Smart Operation Center ตอนนี้มันไม่มี มันเคยทำไว้เดิมเป็นระบบวัดน้ำในลุ่มน้ำทะเลสงเอ่อลุ่มน้ำอู่ตะเภาเลยนะแต่มันเก่าแล้วมันต้องอัปเดตตอนนี้มีบางสถานีซึ่งเป็นระบบใหม่แต่ไม่ทั้งหมดทั้งฝนทั้งน้ำท่านะครับก็คงต้องถึงเวลาอัปเดตทั้งหมดเนี่ยและเข้าสู่กระบวนการออนไลน์ซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะประสานกับทางมอก็ได้ให้มอเป็นส่วนหนึ่งของการ run operate หรือช่วยทำระบบนี้เพราะว่าทางชลประทานเองเนี่ยผมก็รวมกันเจ้าที่ย้ายไปย้ายมานะครับเดี๋ยวไม่มีคนช่วยสนับสนุนเต็มที่เนี่ยมันก็คงไปไม่ได้นะครับต่อไปครับ อันนี้ก็คงเป็นมาตรการอีกอันหนึ่งซึ่ง quick win เลยถามผม quick win อะไรทั้งสี่จุดหนึ่งเลยคือ quick win เลยหนึ่งมันต้องซ่อมแซมคันทั้งหมดเลยตรวจสอบทั้งหมดซึ่งคันคันหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคันที่วิกฤตก็คือคันบริเวณคลองหวะ เพราะที่ผ่านมาทะลุที่คลองหวะเพราะว่าคลองหวะเนี่ยมาอยู่ด้านทิศใต้อยู่ตรงแนวระหว่างคลองอู่ตะเภาลงมาจะมาอยู่เพื่อง่ายว่ามันอยู่ อยู่ใต้ถนนสายเอเชียสายสี่สายลงไปนะครับก่อนที่จะเข้าเมืองตรงนั้นนะครับตรงเนี้ยมันต้องเสริมความแข็งแรงค่อนข้างด่วนเพราะว่าเพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่ทะลุคลองหวะเข้าไปเพราะทะลุตรงนี้ปุ๊บคือเข้าเทศบาลนครหาดใหญ่ทันทีนะครับนะเส้นเนี้ย จะต้องเสริมทันทีนะครับก็คิดว่าคงจะต้องปีนี้เลยเป็นสำคัญที่สุดนะครับนะเพราะเรารวมทั้งคันคลองอื่นๆนี่นะตลอดแนวของอู่ตะเภาแล้วก็อื่นๆนะครับ ถัดมา สี่จุดสาม เนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ก็คือจุดอ่อน จุดอ่อนเนี่ยมันมีทั้งริมคลองรอหนึ่งริมคลองรอหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งที่อยู่ทางด้านเข้าเมืองฝั่งทิศ ฝั่งขวาก็แล้วกันฝั่งตะวันออกเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่หลายจุดบริเวณที่ใต้สะพานใกล้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งแนวคลองเตยเองก็มีจุดอ่อนอยู่หลายจุดตรงแนวคลองตัดทางรถไฟแนวต่างๆผมคิดว่ามันต้องทำปีนี้ทั้งหมดเลยนะครับคลองในคลองเตยยังไม่มีสองสามจุดแต่ว่าถ้าคลองรอหนึ่งอ่ะมีอย่างน้อยสี่จุดแน่ๆอยู่แล้วเรารู้แล้วผมคิดว่าอันนี้ภาษากับทางชลประทานเนี่ยเขาชี้ได้หมดเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าประสบการณ์ปีที่ผ่านมาก็ตอบได้ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นข้อ สี่จุดสาม ข้อที่ต้องด่วน ส่วน สี่จุดสอง นี้อาจจะต้องไม่ทันปีนี้หรือทันผมไม่รู้เรื่องขุดลอกตะกอนเนี่ยเพื่อเพิ่มความจุเลยนะครับในเมืองเนี่ยผมอันแรกคือคลองอุตภเปาอ่ะก็ต้องขุดลอกในเมืองก่อนนะครับส่วนคลองรอนหนึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่มากเพราะคลองหนึ่งปกติมีการดูแลรักษาค่อนข้างจะดีนะครับ ถัดไปก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้น้ำจากคลองหงจากทางเนี้ยที่จะลง ตัวของคลองหนึ่งมันสามารถตัดได้นะถ้าท่านดูแผนที่เนี่ยนะตรงคลองหงเนี่ยมันจะมีตรงนั้นคลิปถนนกาญจนวนิชเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับมันจะมีตรงบริเวณถนนสขหมายเลขสามศูนย์หกหนึ่งถ้าผมดูตรงนั้นนะน้ำเนี่ยมันต้องตัดตรงนั้นเนี่ยไปลงคลองรอห้าและคลองห้าลงรอสี่เขาจะปัจจุบันเข้าใจว่าน้ำจากตรงนั้นเนี่ยมันลงคลองรอห้าไม่ได้เพราะระบบท่อมันจำกัดระบบเอาน้ำลงจำกัดผมก็จะดูที่แผนที่เนี่ยระยะทางไม่ถึงกิโลนะครับถ้าเสริมแล้วเนี่ยให้ดึงน้ำจากส่วนของเนี่ยส่วนหนึ่งลงไปตรงนั้นได้มันจะทำให้น้ำตัดไม่เข้าเมืองหาดใหญ่ก็ทะลุออกทางตะวันออกของเมืองไปก่อนเลยแล้วไปลงคลองรอสามลงทะเลได้อันนี้ก็ก็ทำให้ระบบสมบูรณ์มากคือข้อจุดสอง ส่วน อ่ะอันนี้ก็คงผ่านไปแล้วนะครับ อ่าถัดไปครับ สี่จุดสี่ อ่ะอันนี้ครับอันดับไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับต้องพูดถึงการออกแบบนิดนึงนะข้อ สี่จุดห้า เนี่ย ก็คือแต่เดิมเนี่ยนะครับมันออกแบบไปว่า ถ้ามันเกิดวิกฤตน้ำต้องท่วมแน่ๆเนี่ยเขาจะเน้นว่า น้ำเนี่ยมันจะต้องท่วมฝั่งออกทางฝั่งตะวันตกก็คือออกทางแถวคลองรอหนึ่งจะต้องไม่มาทางฝั่งตะวันออก เพราะฉะนั้นไอ้คันนี้นะครับที่อยู่ตรงแนวระหว่างคลองอู่ตะเภานะปตลปากคลองอู่ตะเภาเนี่ยกับปตลปากคลองรอหนึ่งเนี่ย มันจะเตี้ยกว่าคันที่อยู่ในคลองอู่ตะเภา แสดงว่าน้ำต้องท่วมแน่ๆแล้วมันต้องออกทางนั้นไม่ใช่ออกทาง ไม่ใช่ล้นคลองอู่ตะเภาต้องไปล้นทางนั้นล้นทางนั้นปุ๊บมันจะเข้าทางนั้นขนานกับคลองรอหนึ่งแล้วอาจจะไหลเข้าคลองรอหนึ่งต่อแต่ปรากฏว่าตอนทำจริงเนี่ย มันเท่ากันหมดเลยปรากฏว่าตรงไหน ทะลุไม่รู้สุดท้ายก็เกิดมาตามธรรมชาติว่าอันไหนอ่อนแอกว่าอันนี้ก็คงดูว่าเราจะแก้ตรงนี้ไหมนะครับให้น้ำไม่ออกตรงนั้นแนวคลองรอหนึ่งนะครับระหว่างระหว่างปตลอู่ตะเภากับคลองรอหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งซ้ายของคลองรอหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่เราวาง green belt หรือว่าเขาเรียกว่า flood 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 floodway ไว้แล้วตั้งแต่ตอนแรกแต่ผ่านมายี่สิบกว่าปีนะมันก็ไม่ได้ดูแลกันนะครับตรงนั้น ถัดไปก็บริเวณท้ายนะครับซึ่ง คลองรอหนึ่งเนี่ย พอ ออกทางออกถนนสายไอ้ลพบุรีราเมศไปแล้วเนี่ยสี่หนึ่งสี่เนี่ย มันจะประเด็นว่าถ้ารีดน้ำไม่ได้คลองเนี่ยมันจะลง เอ่อทะเลสาบสงขลาได้ช้าแต่ถ้าปล่อยให้น้ำแผ่ด้านข้างซึ่งเราเป็นทุ่งเราจะไปได้โดยเฉพาะยิ่งฝั่งตะวันตกเนี่ยมันสามารถทำตัว overflow ออกได้นะครับเพราะว่าตรงตอนน้ำทะเลหนุนเนี่ยต้องมี overflow ออกนะไม่งั้นน้ำมันจะอั้นอยู่ในแม่อยู่ในคลองรอหนึ่งมันลงไม่ได้แต่มันก็มันแผ่ด้านข้างก็ไม่ได้ซึ่งแผ่ด้านข้างเนี่ยมันเป็นพื้นที่เกษตรซึ่งอาการชดเชยต่างก็ว่ากันไปถ้าไปทุกใหญ่สิบปีเกิดครั้งหรือสิบกว่าปีเกิดครั้งเนี่ยผมว่าออกทางฝั่งตะวันตกเนี่ยได้เพราะเราดูพื้นที่มาแล้วนะครับแล้วจริงๆมันการออกแบบตั้งแต่ตอนแรกอันนี้ก็คงต้องดูกันว่าทำได้ไหม อันถัดมาคือเรื่องเกี่ยวกับไอ้คลองระบายน้ำความเชื่อมโยงในเมืองนะครับที่ผมเรียนไปแล้วตั้งแต่คลองแหคลองเตยต่างๆรอสามเนี่ยทำให้เกิดความเชื่อมโยงมาช่วยเสริมคลองรอหนึ่งเพราะตอนนี้มันมีคลองรอหนึ่งเส้นเดียวเลยกับอุตภเปาเส้นอื่นเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อมโยงกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้ดูแลภายในครับถัดไปครับ ก็ส่วนมาตรการระยะยาวเนี่ยนะครับ อันดับแรกคือประปาประปาเนี่ยคุยกับทางประปาแล้วประปาเนี่ยเขาจะไปสร้างสถานีแพนใหม่ที่สะเดา เพราะฉะนั้นต่อไปก็จะมีแพนสองแพนคือแพนที่ตัวเมืองหาดใหญ่กับแพนที่สะเดาเพราะฉะนั้นตอนเกิดอุทกภัยเนี่ยแพนก็ส่งน้ำจากสะเดาแล้วระบบท่อที่จะมาเชื่อมโยงตรงตรงจุดจุดกระจายน้ำเดิมของหาดใหญ่นี่ก็จะจบได้ ถามเรื่องไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ย ในเมืองเนี่ยมันมีสายไฟอยู่ชุดหนึ่งสายไฟฉุกเฉิน ใช้สำหรับสถานที่สูบน้ำต่างๆผมคิดว่าต้องคุยไว้ต่อไปสายไฟฉุกเฉินอีกชุดเนี่ยจะใช้สำหรับใครบ้าง นะครับมันมีอยู่แล้วนะแต่มันใช้สำหรับที่สูบน้ำใช้สำหรับบางเรื่องเพราะสายไฟเป็นสายไฟที่คนทั่วไปใช้กับสายไฟที่ใช้ในยามฉุกเฉินมันมีชุดหนึ่งซึ่งมันไม่ต้องตัดไฟตอนน้ำท่วมเพราะว่ามันใช้ไฟฉุกเฉินซึ่งจริงๆตรงนี้มันต้องคิดกันว่าตอนฉุกเฉินเส้นนี้จะให้ใครใช้บ้างแล้วใช้อะไรมันมีอยู่แล้วนะครับเราเราไปดูตรงคลองอุตภเปามีเส้นที่มันเดินลงมาไปสถานีน้ำอุตภเปาผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องดูว่าเราจะมาตรการนี้เอาสายไฟฉุกเฉินที่มีอยู่แล้วมาใช้งานสำหรับสาธารณูปโภคอื่นๆที่จำเป็นนะเพราะใช้บ้านเรือนใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ที่ผมเรียนไปแล้วคือ emergency floodway อ่ะซึ่งมันคงต้องเป็นตามแนวคลองรอหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันก็มีปัญหาตอนผ่านเมืองช่วงหกกิโลเมตรจากถนนสายเออพูดกันตอนบนอ่ะถนนสายเอเชียสี่สามลงไปถนนสาย สี่หนึ่งสี่ถนนลพบุรีราเมศเนี่ยทางเนี้ยทางฝั่งซ้ายเนี่ยหรือฝั่งตะวันตกเนี่ยมัน มันต้องแผ่ออกไปได้นะครับนะแล้วก็ มันก็จะมี ชุมชนอยู่บ้างนะครับตอนช่วงถนนตอนต้นเนี่ยนะจนถึงเป็นคลองต่ำหลังจากคลองต่ำแล้วก็จะไม่เยอะแล้วนะครับแต่รู้ว่าถ้าไม่ออกทางเนี้ยมันก็มีทางออกจากเมืองได้เพราะออกจากเมืองหลังจากนี้ปุ๊บมันจะเข้าทุ่งเลยนะครับก็จบปัญหาไปนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นถัดมาก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทุ่งที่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 ว่ามาตรงนี้ครับเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เรื่องเรื่องผังเมืองเนี่ยก็คงดูว่าถ้าน้ำเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ยมันไปติดตอนล่างติดถนนสายเอ่อสี่หนึ่งสี่หรือไปติดทางรถไฟเนี่ยนะครับมันต้องทำยังไงนี่ผมก็เสนอเดี๋ยวสไลด์ถัดไปเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเรื่องการแบ่งสามเขตเพื่อเห็นชัดว่าทำไมเราปกป้องเมืองหาดใหญ่อย่างไรนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้พื้นที่กีดขวางทางน้ำเนี่ยนะครับซึ่งในเมืองพอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะทางรถไฟที่เก่าตรงราเมศนะครับที่ผมบอกแล้วเนี่ยครับก็ต้องดูแลกันเรื่องไหนนะครับแล้วก็ เรื่องผังน้ำเนี่ยที่ว่า ตรงแนวของรอหนึ่งเนี่ยต้องจำกัดการพัฒนาถ้าพัฒนาไปเรื่อยแนวคลองรอหนึ่งใช้ใบน้ำลงทะเลไม่ได้ ความเสียหายจะมากขึ้นในอนาคตยิ่งพัฒนาเขตนี้มากยิ่งไม่มีทางให้น้ำไปนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าจะจำกัดยังไงตรงว่าเพราะจริงๆมันต้องเป็นเขตปัดเวอยู่แล้วนะครับสุดท้ายคงเป็นเรื่อง กองทุนพัฒนาหาดใหญ่ซึ่งคงเป็นภาคเอกชนเหมือนกองทุนพัฒนาเชียงใหม่ใช่ไหมครับที่ตั้งขึ้นมาว่ากองทุนพัฒนาหาดใหญ่จะเกิดไหมระยะยาวลงทุนภาคเอกชนใช้อะไรบ้างใช้ศึกษาใช้สนับสนุนใช้หรือใช้เป็นกองทุนในการเยียวยาหรืออะไรช่วยเหลือกันครับทางด้านวิชาการหรือทางด้านต่างๆก็แล้วเท่าที่จำเป็นนะครับนะครับ อันท้ายเนี่ยผมให้ดูโซนนะที่มันจะเกิดขึ้นคือโซนหนึ่งเนี่ยมันคือโซนที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกของคลองรอหนึ่งซึ่งตรงนี้มันจะเป็น floodway เมื่อก่อนเนี่ย ทั้งโซนหนึ่งโซนสองเป็น floodway ทั้งคู่นะมันจะต้องออกตามนี้ตอนนี้โซนสองอาจจะยากขึ้นแล้วโซนหนึ่งอาจจะยังจำเป็นอยู่โซนสองนี่ครับแต่โซนสามนี่คือหัวใจของหาดใหญ่คือเทศบาลนครเนี่ยเพราะฉะนั้นการปกป้องเนี่ยโซนสามเรื่องสูงสุดเพราะน้ำทะลักเนี่ยมันต้องลักตรงแนวบริเวณคันระหว่างคลองรอหนึ่งกับคลองอู่ตะเภานะครับหรือไม่แวงหรือไม่ก็บริเวณทางด้านซ้ายหรือด้านทิศตะวันตกนี่คือออกโซนหนึ่ง แล้วมากที่สุดก็ออกโซนสองแต่มันจะเข้าโซนสามเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นจะให้ทุกโซนเนี่ยมีระดับป้องกันเข้าเป๊ะทุกอันนะครับอันนี้ความเสียหายเกิดตรงไหนไม่รู้แต่ถ้าเกิดระดับป้องกันเนี่ย มันชัดเจนว่าถ้ามันเกิดอุทกภัยแน่ๆมันต้องไปผ่านโซนหนึ่งแล้วลงมาก็โซนสองอย่างเงี้ยโซนสามก็อาจจะปลอดภัยได้ถ้าอุทกภัยไม่ใหญ่ขนาดที่ว่ามันเหลือกำลังนะครับแต่ถ้าให้ไม่ไม่ไม่ออกแบบเลยจริงๆตัวนี้ไม่ออกแบบตอนต้นครับแต่มันทำไม่ได้ตอนหน้างานจริงๆตอนก่อสร้างมันเลยเกิดเหตุแบบที่เราเห็นนะครับไปครับ คงจะอ่าอันนี้คงเป็นสรุปภาพสุดท้ายก็แล้วกันให้เห็นว่านะครับก็มันเหลือกำลังนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีทางระบายน้ำ floodway ตามแนวคลองละหนึ่งไหมนะครับแล้วซ่อมแซมคันเสริมคันตรงแนวคลองวะนะครับมาตรการเร่งด่วนก็คือเรื่องการขุดลอกคลองบ้านที่ว่าไปแล้วนะครับรวมทั้ง การปิดจุดอ่อนของทั้งหมดส่วนมาตรการเรื่องการจัดการพื้นที่แลนยูสโดยเฉพาะตามริมคลองวะหรือแม้แต่คลองตะเภาคลองเตยต่างๆที่จะควบคุมนะครับแล้วก็แน่นอน soft loan ซึ่งมันเกิดขึ้นแน่ๆแต่ soft loan ต้องรอนะครับนะจริงๆมันควรจะมาตอนนี้ได้นะครับแต่มันยังมาไม่ได้มันติดปัญหาเรื่อง กระบวนการของเรานะครับ ก็คงจะขออนุญาตนะครับสรุปประมาณนี้ครับขอบคุณครับ